สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ
แชร์ก่อน
วันนี้มาแบบ
เซอร์ไพรส์
<laughs> แบบเซอร์ไพรส์แบบ รวดเร็วทันใจนะครับ แบบไม่ได้ คิดไว้ก่อนไม่ได้นัดกันไว้ก่อนนะครับ
แวะมาทานกาแฟที่บริษัทค่ะ
<laughs> ครับ พอดีแพรวพราวแล้วก็น้องซัน แวะมาธุระแถวพระโขนง ก็เลยโทรมาถามว่าอยู่บริษัทไหมถ้าอยู่เดี๋ยวจะแวะมาทานกาแฟบอกอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
เชิญเลยครับ
มาถามข่าวเจ้านายเห็นเจ้านายเปิดรับ ออดิชั่น
นักร้องครับ
นักนักร้องหน้าใหม่
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะก็เห็น เห็นแบบ มีแต่คนเสียงดีๆมาเยอะเลย
ครับก็มีสมัครมาเป็นร้อย
โอ้สมัครมาเป็นร้อยเลยเหรอคะ
<laughs> เป็นร้อยเลยครับ
โอ
แล้วก็คัดคัดเหลือที่มา
้
final สุดท้ายก็สิบหกคน
เหลือสิบหกคนอ๋อ
ครับครับแต่จริงๆคิดว่า
จะรับกี่คนคะ
เราจะรับสักสองสามคนก็พอ
อื
คือหมายถึงว่าเอามาแบบ
ม
ผู้เข้ารอบใช่ไหม
ยังไง ผู้เข้ารอบฮะแล้วก็ ยังไงก็พยายามจะผลักดันให้ มีชื่อเสียงให้ได้
ค่ะ
นะครับไม่ใช่รับเยอะๆแล้วก็ ทำบ้างไม่ทำบ้าง
อ่าอ่าอ่าค่ะ
อันนี้แบบมาแล้วเราทำแบบจริงๆจังๆ
ทำแบบ
นะครับ
ที่ที่เจ้านายรับสมัครอะจำกัดอายุไหมคะตอน
ไม่เกินไม่เกินสามสิบ นะครับไม่เกินสามสิบ
อืม
สามสิบ
ครับคือเอารุ่นรุ่นผมเนี่ยครับแก่กว่าผมไม่ได้
<laughs>
ก็เห็น
<laughs> ครับ
หลากหลากหลายผู้หญิงหรือผู้ชายเยอะกันครับ
ผู้หญิงเยอะกว่า
ผู้หญิงเยอะกว่า
ผู้หญิงเยอะกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำเพื่อนๆนะครับ
นะครับ
น้องซันนะครับเพิ่งมีโอกาสมาคุยกันเป็นครั้งแรก
ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่า
ที่ผ่านมาก็โชว์กันไปโชว์กันมา
เป็นเกียรติมากๆครับวันนี้ได้มาพูดคุยนะครับมาพบปะกับเจ้านายนะครับซึ่ง มาที่นี่นะเป็นครั้งที่สอง
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยมา
มาวัน
วัน
วันเกิด
เกิดวัน
เกิด
เจ้านายใช่ครับคนเยอะมากครับ
เกิดครับ
นะ
จริงๆวันเกิดก็ไม่ได้เชิญนะคือจะมีบอกเชิญเพราะผู้หลักผู้ใหญ่บางคน
ใช่ค่ะ
แต่เพื่อนๆในวงการส่วนมากก็จะรู้ว่าจะทำบุญวันที่
ใช่ใช่
ยี่สิบเอ็ด มิถุนา
ค่ะ
ก็จะมากันนะครับปีนี้พอดีครบรอบเป็นหนุ่มก็เลยเพื่อนๆก็เลยมากันเยอะหน่อย
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่คือปกติเจ้านาย
นะครับ
อ่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนหรือว่าลูกๆศิลปินเนี่ยจะรู้เลยว่าวันที่ยี่สิบเอ็ด อ่ายี่สิบเอ็ดมิถุนา
ครับ
ครับของทุกปี
จะเป็นวันวันเกิดของเจ้านายทุกๆปีจะทำบุญ
ครับ
อ่าจะทำบุญ ก็จะก็จะรู้เลยว่าวันนั้นต้องว่าง
ปีนี้ปีนี้ ครับปีนี้คนมาเยอะเป็นพิเศษนะ
<laughs> ค่ะ
เยอะมากปีนี้
นักร้องก็เยอะมากเลยครับ
ครับครับมากันก็เรียกว่ามาพบปะสังสรรค์กัน
เยอะมาก โอ้โหสวัสดี
นาน
สามพันกว่าท่านเลยขอบคุณค่ะ
ๆโอ้ครับขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้เจ้านายเป็นพระเอกค่ะทุกวันนี้
โอ้
ผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นอินฟูท่านหนึ่ง
พยายามอะครับไม่งั้นเดี๋ยวความดังจะสู้น้องซันไม่ได้สู้น้องแพรวไม่ได้
ยังยังไม่ดังหรอกครับเจ้านาย
<laughs>
พักหนึ่งก็ที่ไลฟ์บ่อยๆคุยกับ นักร้องบ่อยๆนะฮะ
ค่ะ
ก็มี เอฟ ซี เข้ามาติดตามเยอะพอสมควร
ค่ะ
แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งขยันเกินเหตุหายไปเลย
อ๋อ
หายไปเลยก็หยุดนิ่งเลย
ค่ะ
<laughs> ก็
แต่เจ้านายเจ้านายต้องมีเพื่อนคุยไงเพราะว่าเจ้านาย
ช่วงนี้ก็เลย ครับ
บางทีเจ้านายก็เออ
คุยคนเดียวไปไม่ถูก
ใช่ครับ
<laughs> ไม่มีคนชง
เป็นคนคุยไม่เก่งนะครับคุยไม่เก่งครับ
อ่า
ตอนนี้เจ้านายมี plan ที่ที่จะมีเตรียมปล่อยเพลง อยู่ไหมครับ
ของใครบ้างคะ
ก็มีฮะมีก็ตอนนี้ก็ที่ เพิ่งออกก็มีนุ่นซุปเปอร์วาเลนไทน์นะครับก็เป็นแนวสนุกสนานของดนตรีลูกทุ่งนะครับ
อ่าพี่นุ่น
ค่ะ
แล้วที่เพิ่งปล่อยไปก็มีจันจวงดวงจันทร์
ค่ะ
อืม
น้องสาวของพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
ค่ะ
แต่ที่อัดเสร็จแล้วที่ยังไม่ได้วางนะครับก็มีแม่นกน้อยนะครับ มีพี่เอ๊ะปีนี้พี่เอ๊ะระเบียบวาทศิลป์ก็อัดด้วย
อ๋อ พ่อเอ๊ะ
<laughs> พอเอ๊ะพอเอ๊ะ
อ๋อ
พอเอ๊ะพอดีแกถูกใจอยู่เพลงหนึ่งแกก็มาถามผมว่าในห้าง ผมชอบเพลงนี้มากเลย
ค่ะ
ผิดหวังซ้ำเท่าบอกเลยก็ได้
อ๋อ พี่ฟังซ้ำ
อืม
ลิขสิทธิ์ของใครบอกก็ลิขสิทธิ์ของผมนี่แหละถ้าพี่เอ๊ะจะร้องมาร้องเลย
เทา โอ้ยพ่อเอ๊ะ พ่อเอ๊ะไปผิดหวังกับผู้ใดเนาะซ้ำเทาเนาะพ่อเอ๊ะ
<laughs> ก็ทำดนตรีแบบมันๆนะครับคือดนตรีเปลี่ยนแบบสไตล์แบบดิ้นอย่างเดียวเลยสนุกสนาน
ค่ะ ค่ะ
โอ้ย พอเอ๊ะแกร้องดีด้วยทีนี้บอกแกบอกพี่แกชอบมากก็คงจะไม่นานเกินรอที่จะ
ค่ะ
ปล่อยมาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ของระเบียบวาทศิลป์ได้ชมกัน
ค่ะ
แล้วก็มีเต้าหยองอีกเพลงหนึ่งนะครับที่อัดเสร็จแล้วที่ยังไม่ได้ปล่อย
อื ม ค่ะ
แล้วก็มีเพลงลำซิ่งของบัวผันทางโสอีกเพลงหนึ่ง
อ่
ค่ะ
นะครับที่อัดเสร็จแล้ว
า
มีเด่นชัย มีเยอะ
โอ้หลายเพลง
ค่ะค่ะ
ก็ต้องฝากด้วยนะครับฝากพี่ๆทุกคนนะครับ
ครับ
ฝากให้กำลังใจ
ทาง
ลูกๆของคุณพ่อด้วยนะคะ
แล้วก็อีกศิลปินที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยอย่างที่ในห้างบอกว่าการที่เราเป็นเอ่อเป็นผู้สร้างอย่างเงี้ยหนึ่งที่เขามาอยู่กับเราแล้วในองค์กรท็อปไลน์
ครับ ครับ
ค่ะ
ในห้างบอกว่าเราต้องทำเพลงกับเขาก็ฝากรอติดตามด้วยยังไม่ได้เปิดเผยใช่ไหมครับว่าเป็นใคร
ครับ ใช่ ยังครับก็คงเป็นอาทิตย์หน้า
โอ
ที่จะบอกว่า
้ติดตามติดตามครับ
น้องคนไหนคนคนไหนที่จะเป็นคนโชคดี
เนี่ยมาแล้วมาอีสานแล้วบอกอีสานแล้วเออน้องคนใดแล้ว
<laughs> ช่วงนี้เดินสายอีสานบ่อยฮะ
ค่ะ
<laughs> เดินสายเปิดวงอีสานบ่อย
แต่วันนั้นอ่ะพาคุยกับเจ้านายแล้วว่าวันที่ซันจะเปิดวันที่เราจะเปิด SP แบรนด์ อ่ะ
ครับ
เราจะเชิญเจ้านายไปเป็นประธานให้แต่จะเอาใกล้ๆนี่แหละไม่ไปไกลเอาแถวปริมณฑลนี่แหละค่ะ
ครับ วันที่เท่าไหร่รู้แล้วยังมั้ย
กำลังล็อกวันครับเพราะว่าเราจะเราจะดู
ครับ
อืม
วันของนักดนตรีด้วยเพราะว่าเป็นดนตรีคนกับคน
อ๋อว่าว่างวันไหน
แพรว่าน่าจะเป็น
คนละ
ครับ
พฤศจิกา
ครับครับ
พฤศจิกา
ได้ครับ
เดี๋ยวแต่เราต้องบอกนักดนตรีด้วย
อืม
ครับ
ใช่ใช่
แล้วก็สำคัญเลยครับอยากจะเชิญในห้างเลยนี่ผมเชิญด้วยงานแต่งประมาณ
อ๋อ ครับครับ
มกราวันที่สิบเก้าครับ
สิบเก้าเดี๋ยวเอา
อ๋อครับ
สิบเก้ามกรา
เดี๋ยวเอากันแต่ให้ให้เจ้านายล็อกไว้ก่อนตอนแรกบอกว่ายี่สิบเจ็ด
สองงานเลยนะ
ค่ะตอนแรกบอกยี่สิบเจ็ดธันวาแต่ตอนนี้เลื่อนเป็นสิบ
เด
เริ่มเป็นสิบเก้า
เก้ามกรา
ครับครับ
มกราครับ
แต่ยังไม่พิมพ์การ์ดไงก็เลยยังไม่ได้เอามา
เยอะ ครับ อ๋อได้ครับได้ครับ
เชิญเป็นแบบทางการ
ยังไงก็แล้วแต่ถ้าไปงานเปิดวงก็อย่าลืม ติดพวงมาลัยให้บ้างนะครับ
<laughs>
<laughs> แข่งกันนักร้องแข่งกันนักร้อง
หรือ ในห้างขึ้นไปสักหนึ่งผลงานเพลงครับ
<laughs> โอ้ยต้องไปซ้อมเลยอย่างนั้นนะต้องไปซ้อมหนัก
หนูไม่เคยเห็นเจ้านายร้องเพลงเลย
ผมอะประเภทหัวสูง ชอบร้องเพลงฝรั่ง
โอ้โห
โอ้
จะบอกให้นะคะหนูไปอเมริกากับในห้างนะคะ
<laughs>
เดินทางไปคอนเสิร์ตที่อเมริกา
ครับที่ฮาวาย
แล้วเจ้านายเป็นคนพาไป
ครับ
โอ้ไม่ธรรมดานะคะจะบอกให้
ยอด
ติดตมค่ะแล้วว่าไม่ถ้าไม่ได้เจ้านายเนี่ยคือตายเลย
โอ้ยเดินผมดีว่าสายสายตาแวบหนึ่งผมนึกว่าออกกันไปหมดแล้วผมอยู่อยู่ช่องสุดท้ายเดินผ่านมาเอ๊ะ
ครับ
แพลวเป็น
แพรจะมายืนอยู่หรือเปล่าเนี่ยแวบแวบสายตามองไปข้างหน้าก็ไม่มีหันมาอีกทีโอ้โหติดอยู่ตมนี่เอง
แล้วทำไงอ่ะ
คือเขาถามแล้วตอบไม่ได้ไง
ก็เข้าไปคุยอะครับ คือแพรเนี่ยเป็นคนเก่งภาษาอังกฤษมาก
หึ
ฝรั่งตมถามมาเงียบเฉยอย่างเดียวยิ้มอย่างเดียว
แล้วเขาไม่เคยไปเข้าใจไหม
ครับ
แล้วมันเป็นใช่ค่ะ
ครั้งแรกวะอันนี้
ครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่ไปอเมริกาเนี่ยครับ
ตื่นเต้นไม่เคยไปที่แบบว่าอเมริกาครั้งแรกเคยไปเมืองฝรั่งครั้งแรกอ่ะ แล้วแบบว่าตื่นเต้นมาก
ครับ
อ่ะไม่ไม่พูดเลย พูดไม่ออกเลยคือตกใจแล้วตื่นเต้นแล้วกลัวด้วยอืม
ครับ แล้วแพรวรู้ไหมว่าเขาตีไม่ผ่านแล้วนะนั่นน่ะ
ไม่รู้เลย
ตีไม่ผ่านแล้วนะเพราะว่าไม่ตอบไม่อะไรทั้งสิ้นดีว่าผมเห็นซะก่อนเลย
โอ้
อืม
เดินเข้าไปคุยให้ก็ถึงได้จบ
แล้วเจ้านายบอกว่าไงว่าเขาเขา
ใช่
คือเราเราถูกต้องไงฮะเรามาเรามาท่องเที่ยวมาอะไรแต่เราไม่ได้ไปไปแบบธุรกิจนะฮะเรามาท่องเที่ยว
มาถูกต้อง แต่เราทำวีซ่าไปแล้ว
แต่เรามีหลักฐานเขาขอดูอะไรเราก็หยิบให้เขาดูได้แต่เขาขอดูอะไรแพรวก็ยิ้มอย่างเดียว
ใช่เพราะไม่รู้เรื่องแล้วก็ตกใจไม่มีประสบการณ์
ดีแล้วเน้นเน้นนิ่งไม่เน้นถ้าผมใช่ไหมถ้าเป็นผมนะผมเน้นมั่วเลย
ใช่อาจารย์เขาจะมั่วเลย
ผมจะกล้าเลยที่
คือภาษาอังกฤษต้องกล้าพูดฮะ ไม่ต้องห่วงเรื่องศัพท์เขาจะเข้าใจว่าเราไม่ได้เป็นคนท้องถิ่นเขา
อืม
จะผิดศัพท์บ้างผิดอะไรบ้างแต่เขาเข้าใจ
อ่า
ผมเนี่ยก็ดำน้ำบ่อยนะภาษาอังกฤษเนี่ยนานๆพูดทีเนี่ย
อยากกินกาแฟทำไงดีวะ คืออะไรก็ไม่ไม่ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าจะต้องพูดยังไงคือไม่กล้าแหละอันดับแรกคือไม่กล้า
เนี่ยคนดังก็อย่างเงี้ย พอผ่านตมที่ตรวจตรวจ
คนดังแบบว่าทั้งตื่นเต้นทั้งกลัว
ที่ผ่านตมมาได้นะฮะผมกระเด็นก็เดินออกไปหันไม่ที่เอ้าแพรกำลังถูกค้นกระเป๋าอยู่นู่น
อืม
คือแต่แต่ต้องบอกว่ายุคเมื่อก่อนอะด้วยโทรศัพท์ก็ก็ไม่ได้แบบ
ใช
ไม่ไม่ได้แน่นไม่ได้หมายว่า
่ สื่อโซเชียลอะไรเข้า
อ่า
ไม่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 ได้เด็ก
ไม่ได้
ขนาดนี้แต่ปัจจุบันเนี่ยหนึ่งเลยครับเวลาเราไปต่างประเทศเนี้ยโทรศัพท์นี่ช่วยเราได้ไหมการแปลหรือการที่แบบ
ปัจจุบันนี้ครับ
อ่าอ่าใช่
ครับครับเดี๋ยวนี้
ผมผมนะถ้าโทรศัพท์แบตหมดนะเหมือนเป็นใบ้เลยนะ เจ้านายเพราะว่าต้องบอกว่าผมไม่ใช่คนที่เรียนเก่งมากแต่ผมเอาตัวรอดได้
ครับ ครับ
โดยที่ หาเพื่อนช่วยอะไรเงี้ยครับ
ภาษาอังกฤษขอให้กล้าพูดเถอะคือถูกบ้างผิดบ้างเขาเข้าใจก็พอ
มั่วไปก่อนทุกวันนี้หนูไปหนูก็อ่ะมั่วไปก่อน
นะต้องต้องมั่ว มั่วไปก่อนเลยพูดไปเถอะเขาเข้าใจไม่เข้าใจภาษาใบ้ก็ยังได้
ไป ไป ไปเช็คอินโรงแรมอย่างเงี้ย คือแบบพูดยังไงวะแต่เอาไว้ก่อนเพราะตอนนั้นน่ะลูกไปด้วยไงลูกไปด้วยไม่ได้ฉันเป็นแม่ฉันต้องโชว์พาวในความที่ฉันเป็นแม่ฉันต้องทำได้อะไรอย่างเงี้ย เดินไปเลยก็อาศัยมั่ว มั่วมั่วถูกอ่ะโอเครอดตัวไปอย่างเงี้ย
ครับคุยภาษาอังกฤษบางคนไม่กล้าพูดหมายถึงว่ารู้นะแต่ไม่กล้าพูดเพราะว่าเก่งว่าเดี๋ยวจะพูดผิดพูดถูก
เอฟ ซี บอกว่าคุณพ่อในห้างน่ารักมากน่ารักกับแม่แพรวตลอดเลย
ครับ
แล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นแฟนเพจหรือเป็นเป็นเฟซส่วนตัวครับ
เป็นเฟซส่วนตัวนี่เฟซ
เป็นส่วนตัว
ฝากฝากกดติดตามให้ให้เจ้านายด้วยนะคะ
ส่วนตัว ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เฟซส่วนตัว
ครับ
นานๆจะได้มีโอกาสโอกาสมานั่งพร้อมหน้าพร้อมตาพูดคุยกันนะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้องซันวันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ได้มานั่งคุยกัน
ครั้งแรกนะพี่ ใช่
มาร่วม
นะครับ
ใช่
กันครับ
แต่เมื่อกี้เลี้ยงกาแฟไปแล้วนะ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าผ่านมาแล้วไม่ได้เลี้ยงกาแฟนะฮะผ่านเข้ามาแล้วผมเลยถือโอกาสว่าเดี๋ยวมานั่งคุยกันเลยแล้วเดี๋ยวค่ากาแฟ
ทุกวันนี้เจ้านายก็ยังกาแฟเช็คอินก็ยัง นี่ใช่ไหมคะ
ครับก็ยังขายดีอยู่กาแฟเช็คอินนะ
ทุกคนค่ะถ้าใครแบบผ่านไปผ่านมาตามร้านขายยาหรือตามร้านค้าถ้าเห็นกาแฟเช็คอินนั่นคือของนายห้างนะคะทุกคนก็
ครับ ก็เป็นกาแฟบำรุงสุขภาพท่านชายนะฮะ
สำหรับผู้ชายใช่บำรุงสุขภาพผู้ชาย
ครับ
ผมทานได้ไหมครับ แต่ผมไม่
โอ้ย
แต่ผมแต่ผมไม่ได้ทานกาแฟ ผมไม่ได้ทานกาแฟ
แต่เขาเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ทานกับ
คุณพ่อผมได้ไหม
ได้
ได้ทานได้หมดเลยอันนี้
ได้เดี๋ยวผมลอง
ครับความดันสูงอะไรต่ออะไรทานได้หมดไม่มีปัญหา ครับบำรุงสุขภาพร่างกายดีแข็งแรง
วันนี้ก็ถือว่าเราได้ได้ข้ามจากรังสิตมาถึงตรงนี้เลยวัน
ครับ ครับ
ผมมาสองรอบผมเมาส์มอยหน่อย ผมมาทางแคบมากเลยครับเจ้านายครับ
ครับ
ทาง
มาทาง จี พี เอส ไงแล้วหนูไม่ได้ดูทางช่วยไง
อ๋อ ไปเข้าซอยสี่สิบแปดอันนั้นจะแคบ
ใช่ใช่ครับ
ใช่แล้วหนูไม่ได้ดู
จี พี เอส
มอไซค์เยอะ
ทาง
ส่วนมาก
มาก
จี พี เอส ส่วนมากจะพาเข้าทางนั้นตลอด
ใช่ค่ะ
บางคนเข้ามาตกใจนึกว่าผิดทางหรือเปล่า
ค่ะ
แต่จริงๆถ้าเข้าทางซอยภูมิจิตทางด้านพระรามสี่เนี่ย
ใช่ค่ะ
สะดวกสบาย
ข้างร้านยางคือเลี้ยวซ้ายอันนี้คือหนูจะจำตั้งแต่มาท็อปไลน์แรกๆเลย
ครับ ครับ
เห็นยางมิชลินเห็นยางเนี่ยฉันรู้เลยว่าเลี้ยวซ้ายตรงนั้น
ครับ
แต่หนูตื่นขึ้นมาอีกทีเมื่อกี้เห็นพี่บอยแบบตะคุ่มตะคุ่มอยู่แล้วก็จะจะเลี้ยวอะค่ะเข้าซอยแล้วมันติดมอไซค์แล้วแกต้องลงไปเอามอไซค์น่ะออกเมื่อกี้อะมันไม่มันไม่ได้
ครับ
ซอยแคบมากครับคือเข้าไปอ่ะผมก็เลยแบบลุกขึ้นมาเพราะรู้ว่าทำไมมันถึงชะลอช้าอ๋อซอยนี้เพราะวันที่มาวันเกิดก็ซอยนั้น
<laughs> อ่ะใช
แต่แต่วันที่มาวันเกิดเนี่ยเป็นรถทรานส์ฟอร์เมอร์แต่วันนี้เอารถตู้มาแล้ว
่ รถตู้มันยาว
ใช่
มันยาวครับ
มันจะอ๋อใช่ใช่เพราะทางมันแคบมากนั่นน่ะ
แค่นั้นไม่พอเจ้านายครับผมปวดท้องด้วย
ครับ
ผมปวดท้องมาก
ปวดท้องแล้วแบบ มีห้องน้ำไหมบริษัทจะไม่มีห้องน้ำได้ยังไง
ผมมาปวดท้องมากผมอยู่นิ่งไม่ได้เลย
จี พี เอส จะเข้าซอยนี้ประจำเลยในซอยที่มันง่ายๆมันไม่นำพาไปก็ไม่รู้
อืม
วันนี้ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยครับเราไปทำ
แล้วคือคืนนี้คืนนี้วงเล่นที่ไหนนะ
คืนนี้กัน
สระบุรีค่ะ
สระบุรีครับ
อ๋อสระบุรีนะครับ
เล่นเร็วด้วย
เป็น
ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมอยู่ใกล้ๆสระบุรีอยู่อำเภอ
อำเภอแก่งคอยครับ
อ๋อแก่งคอยนะครับ
แก่งคอยครับ
อืม
ก็แวะไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ ทีมงานแสงทองแพรวพราวแสงทองนะครับแสดงอยู่ที่แก่งคอย
ค่ะ
ครับ
ใช่ ที่สระบุรีจากนี้ไปก็น่าจะประมาณ
สระบุรี
เกือบสองชั่วโมงอยู่
มีคนบอกว่าคุณพ่อในห้างอยู่ใกล้ๆนี่เองหนูอยู่แถวเทพรัตน์เทพรัตน์
ครับ เทพรักษ์ผมอยู่แถวพระโขนงนี่ครับ
เทพารักษ์ใกล้ไหมคะเจ้านายจากนี่
เทพรักษ์ อยู่สมุทรปราการถ้าไปมันก็ไม่ไกลอะครับเดี๋ยวนี้วิ่งสะดวกสบาย
ครับ ครับผมแล้วก็ชักชายเขาบอกกดติดตามแล้วนะคะขอบพระคุณครับผมแทนเจ้านายด้วยนะครับ
ยังไงฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
อ่า
แล้วก็ฝากกดติดตามก็ดีนะครับเพราะว่าเพื่อนๆหายติดตามไปไปตั้งนาน
อืม อ่า
แต่ช่วงนี้เริ่มเริ่มเข้ามาละเริ่มเข้ามาครับ
เริ่มแล้วเริ่มเข้าสู่วงการ หมอลำแล้ว
เพราะช่วงนี้จะจะมีไลฟ์แล้วก็มีข่าวสารอะไรต่ออะไรออกทีหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะทุกคนเราติดตามนะคะว่าใครจะได้เป็นนักร้องในสังกัดของค่ายท็อปไลน์ที่เจ้านายจะเอามาปั้นเป็นดาวดวงใหม่
ครับ ครับ
ครับ
อ่า สามคนใช่ไหมคะ
สามคนประมาณเนี้ยสามไม่เกินสี่คน
ก็ ใครที่อยากติดตามและอยากรู้ว่าเป็นใครจะมีผลงานอะไรหรือว่าเป็นคนจังหวัดไหนเดี๋ยวเร็วๆนี้
ครับ อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าคงจะประกาศผลออกมาว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ
อาทิตย์หน้าครับ ประกาศผลนะครับ ครับผม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ใช่ฝากกันด้วยว่า
คือคือหนูเข้าใจความรู้สึกของ ผู้ปกครองนะที่เวลาเอาลูกมาแล้วแบบเอามาแบบดันลูกแล้วมาชมมาเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับมาเชียร์กันเยอะกองเชียร์เยอะ
นึกถึงแม่ ใช่นึกถึงแม่แบบว่าพาแบบอยากให้หนูเป็นนักร้องอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เอาแบบว่า
อืม
ขอร้องหน่อยแต่ก่อนเป็นแดนเซอร์ไง แม่ก็อยากให้ลูกตัวเองร้องรู้ว่าลูกตัวเองร้องเพลงได้แต่แม่ก็จะแบบไม่ไม่กล้าเป็นคนที่แบบไม่กล้าแต่พยายามที่จะผลักดันบอกว่า
ครับ
อยากให้ลูกขึ้นร้องสักเพลงได้ไหมอะไรเงี้ยนึกนึกนึกถึงแล้วแบบว่าแบบสงสารแม่อะคือแบบอยากดันลูกอ่ะ
ครับ
เอออยากดันลูก
พ่อแม่ก็อย่างนี้นะครับยังไงก็อยากจะให้ลูกเต้าได้ดิบได้ดีกัน
เออ
ถูกต้องครับบางที
นะครับ ก็มาเชียร์กันเยอะครูบาอาจารย์ก็มาเชียร์กันเยอะ
สำคัญที่สุดเพราะว่าบางทีตอนนี้ผมเองก็หันไปเห็นแบบน้องๆต่างจังหวัดบางคน
ครับ
เรื่องการการเดินทางขาดปัจจัยอย่างเงี้ยมันก็สำคัญนะผมเข้าใจผมว่ายังมีอีกหลายดวงดาวที่เป็นคำที่ว่าปั้นดินให้เป็นดาวอีกหลายคนที่ยังไม่ได้มีโอกาส
ครับ ครับยังมีเยอะฮะมีเยอะครับ
ยังไม่มีโอกาสยังมีอีกเยอะครับยังไงก็ถ้าใครสนใจ
ใช่ใช่ใช่
ทางท็อปไลน์ก็ถือว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่พร้อมที่จะมอบโอกาสกับท่านแต่ก็ต้องรอช่วง
ครับ
ที่ในห้างจะเปิดรับอีกเพราะว่า
ครับ
เพราะอย่างตอนนี้ก็เยอะเยอะเยอะอยู่
ฮะ ครับ
นะครับ
แต่แต่แน่นอนเลยคือเจ้านายใจดีค่ะเท่าที่หนูอยู่กับเจ้านายมาคือ คือบ้านหลังนี้เป็นเป็นบ้านที่อยู่และอบอุ่น ตอนแรกหนูเข้าบริษัทท็อปไลน์เข้าค่ายเพลงใหม่หนูยอมรับหนูเกรงมากเกรงมากแต่พอเราได้มาอยู่จุดนี้จริงๆคือเจ้านายจะใจดีมากแต่ก่อนจะยกโทรศัพท์โทรหาเจ้านายเนี่ย คือไม่กล้าพูดแบบ คือคือแบบเราเก่งอะค่ะแต่ทุกวันนี้เจ้านายค่ะ <laughs> เพราะเจ้านายเป็นคนที่กันเองมากค่ะกันเองมากแล้วก็
ฮะสบายสบายอยู่แบบกันเองสบายสบายครับ
อยู่กันแบบกันแบบกันแบบพ่อลูกจริงๆค่ะทุกคน
ครับ
นะครับเดี๋ยววันนี้ ก็ ฝากเพื่อนๆแค่นี้ก่อนเพราะว่า
ค่ะ
ได้ครับ
แพรวกับน้องซันต้องไปวง
ครับ
วันนี้เล่นเร็วด้วยนะครับที่แก่งคอย
ได้ ได้เร็วเลยค่ะทุ่มหนึ่ง
ที่แก่งคอย
ก็อย่าลืมนะครับอยู่ใกล้เคียงแก่งแก่งคอยสระบุรีนะครับก็ไปให้กำลังแรงใจกัน
ครับ
นะครับ
ขอบคุณ สามพันหกร้อย ท่านที่มาพูดคุยกับเจ้านายนะครับฝากกดติดตามเจ้านายไปด้วยนะครับแล้วก็
เอ
ฝากกดแชร์ด้วย
ครั้งหน้า ครับฝากกดแชร์เจ้านายด้วยครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเจ้านายอีกนะครับ
ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ